มื้อนี้สิไปไถให้ครับทุกคน เติมน้ำมันจักหน่อยครับ ใส่สายนี่เลย ขยอขยอ นะมาแล้วครับ ง่ายๆครับทุกคน นะน้ำไหลน้ำมันไหลโจกโจกอยู่ครับทุกคน เห็นไหมครับ เดี๋ยวไปไถให้ครับมื้อนี้ มาบ้านก็ต้องเฮ็ดเวียกเฮ็ดงานครับ เดี๋ยวอีกสักพักก็เป็นหนาให้หนาหน้าแล้วทุกคน เมดมือนี่ห้าร้อยครับไถเมดมือแล้วมื้อนี้ ห้าร้อยบาทไถได้เมดมือ ประหยัดน้ำมันครับ บ่ได้เล่นรุ่นใหญ่ปานใดครับเพราะว่ายังตีลงไห้ลงหน้ามันบ่จม เอาสี่สิบถอยลงมานี่คือสี่สิบแรงถอยลงมานี่ ลงไห้หน้าได้สบายครับ การลักน้ำนี่มดมินซินเลยครับมดแองแสงเลยนี่ในถังนี่
ใส่ได้เบิดเลยเหรอ
มดเนี่ยนะ
ว่าไปหน่อยๆเด้
อืม เนี่ยหมดแล้ว มา เรียบร้อย